มาเข้าเรื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กม.ปลายคนหนึ่งแล้วกันที่ทำงานพิเศษแล้วก็เจอคนแปลกๆคนหนึ่งจะให้ชื่อเรื่องว่าขนมทำมือ คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของคุณเคย้อนกลับไปสมัยที่คุณเคเขายังเป็นเด็กม.ปลายนะเด็กญี่ปุ่นเนาะกับการทำงานพิเศษมันเป็นของคู่กันคุณเคเองเขาก็ทำงานซูเปอร์แถวบ้านเขาซึ่งมันมีวันหนึ่งที่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุมากกว่าคุณเคเข้ามาสมัครงานที่ซูเปอร์ที่เขาทำงานอยู่คือผู้หญิงคนเนี้ยดูเป็นคนที่เข้าสังคมไม่ค่อยเก่งเว้ยเป็นคนใส่แว่นเนิร์ดเป็นคนไม่ค่อยแต่งตัวหมายถึงว่าแต่งตัวไม่เก่งนะไม่ใช่ไม่แต่งตัวอะไรเงี้ยคือเคมักจะได้เจอผู้หญิงคนเนี้ยตอนเวลาเข้ากะเย็นด้วยกันบ่อยๆซึ่งพอเวลาผ่านไปความคุ้นเคยความสนิทมันก็มากขึ้นมันเลยทำให้ทั้งสองคนได้พูดคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆก็คุยกันเรื่องโรงเรียนมั่งเรื่องส่วนตัวบ้างอะไรเงี้ยอย่างที่บอกตอนแรกอะเคคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนจืดชืดเนาะแต่พอคุยไปคุยมาก็พบว่าเป็นผู้หญิงที่ร่าเริงกว่าที่คิดเว้ยก็เลยเริ่มสนิทกันมาเรื่อยๆจนถึงขั้นบางวันก็มีเดินกลับบ้านด้วยกันบ้างอะไรบ้างจนกระทั่งมีวันหนึ่งตัวฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเริ่มชวนเคไปกินข้าวด้วยกันหลังเลิกงานเว้ยซึ่งในตอนนั้นตัวเคก็ไม่ได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะก็เลยอ่ะไปก็ได้ยอมทำตามคำชวนโดยไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้าก็เริ่มกลายเป็นชวนไปเที่ยววันหยุดบ้างชวนไปดูหนังบ้างชวนไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบ้างคือเนื้อหาในการชวนมันเริ่มไม่ใช่เพื่อนร่วมงานละมันเริ่มเป็นเหมือนการชวนเดทขึ้นทุกทีทุกทีละตัวเคมองผู้หญิงคนนี้เป็นแค่เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งแล้วกันพอจะเริ่มมองออกว่าผู้หญิงเขาเหมือนจะมีใจให้กับตัวเองก็ไม่อยากอะไรไม่อยากให้ท่าไม่อยากสร้างความหวังอ่ะก็เลยเริ่มตีตัวออกห่างโดยพอเวลาแบบโดนชวนโดนอะไรเงี้ยก็ปฏิเสธบ้างอะไรบ้างแต่ปฏิเสธแบบละมุนละม่อมนะปฏิเสธแบบน่ารักอะไม่ได้แบบว่าไม่ไปเว้ยแบบอะไรเงี้ยก็คืออ้างติดสอบบ้างต้องช่วยงานที่บ้านบ้างอะไรอย่างงี้จนอยู่มาวันหนึ่งวันนั้นอะเป็นวันที่ตัวผู้หญิงอะได้ชวนเคกลับบ้านด้วยแล้วก็ได้เล่าให้เคฟังว่าตัวเธออาจจะต้องเลิกทำงานพิเศษแล้วนะเพราะว่าที่บ้านจะจับให้เธอไปแต่งงานจับคลุมถุงชนแล้วหลังจากแต่งงานเสร็จตัวเธอก็คงต้องออกจากเมืองนี้ไปซึ่งจริงๆเธอไม่อยากแต่งงานกับคนคนนั้นเลยเว้ยตัวเคที่ฟังอย่างที่บอกเคไม่ได้ชอบไม่ได้
อยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่
in love กับผู้หญิงคนนี้ก็แบบ ก็แต่งงานไปซิที่บ้านอยากให้แต่งก็แต่งไปอะไรเงี้ยพยายาม แบบไม่แสดงความเห็นอะไรมากมายแบบเดี๋ยวเหมือนกลัวความเห็นของตัวเองจะไปทำผู้หญิงคิดว่าแบบเนี่ยเห็นไหมกำลังเสียใจแบบอะไรอย่างเงี้ย จนหลายวันต่อมาตัวผู้หญิงก็เข้ามาชวนเคคุยอีกเว้ยแต่คราวเนี้ยเรื่องราวมันเปลี่ยนไปนิดหน่อยมันไม่ใช่เรื่องจะไปแต่งงานละผู้หญิงมาเล่าให้เคฟังว่าคือเพื่อนเธอตั้งบริษัทแล้วก็มาชวนให้ตัวเธอไปทำงานด้วยเธอต้องออกจากเมืองนี้นั่นแหละอะไรเงี้ยตัวเคก็ได้สงสัยว่าเอ้าวันก่อนยังบอกจะไปแต่งงานอยู่เลยอะไรของมันวะอะไรเงี้ยแต่ว่า ตัวเคไม่ได้แย้งไปนะก็แค่เหมือนฟังฟังไปอ่ะไม่ได้สนใจอ่ะแต่ว่าตัวเธอก็ไม่หยุดแค่นั้นเว้ยมีกลับมาเล่านู่นเล่านี่เล่านั่นให้เคฟังอีกหลายครั้งเลยเนื้อหาประมาณนี้แหละแต่เนื้อหามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่งงานบ้างไปทำงานบ้างนู่นบ้างนี่บ้างจนเคเริ่มรู้สึกแปลกๆละเริ่มไม่อยากจะข้องแวะด้วยละจนวันเวลาผ่านไปจนถึงฤดูหนาวจนวนมาถึงกุมภาพันธ์ซึ่งอย่างที่เรารู้กันกุมภาพันธ์มันมีอีเวนต์สำคัญก็คือวันวาเลนไทน์เนาะคือตัวเคก็เข้ากะทำงานตามปกติก็เหมือนกับผู้หญิงคนนั้นเลยเว้ยก็ได้ไปเจอกันที่กะเย็นเหมือนเดิมตัวผู้หญิงคนนั้นก็ได้ให้ของขวัญชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งมาให้กับตัวเคเว้ยซึ่งเคก็พยายามพิจารณาว่าจะรับดีไหมว่าแต่ถ้าไม่รับก็จะดูแล้งน้ำใจดูเป็นแบบหยิ่งก็เพื่อนร่วมงานคนนึงอ่ะแต่ถ้ารับ จะเป็นการดูเหมือนให้ท่าหรือแบบมีใจปะวะอะไรเงี้ยแต่ก็อ่ะรับก็ได้วะเพราะมันเป็นการให้เหมือนให้ตามมารยาทนะวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยไม่ได้สารภาพไม่ได้ขอคบด้วยสุดท้ายก็เลยรับก็รับไปรับตามมารยาทตัวของเคก็ได้นำของขวัญชิ้นเนี่ยกลับมาที่บ้านซึ่งพอลองแกะดูไอ้ของขวัญที่ว่าเนี่ยมันก็คือขนมทำมือขนมทำเองอ่ะ คือเคอ่ะเป็นคนรักสะอาดประมาณหนึ่งเขาไม่ชอบที่จะกินของของคนอื่นทำเว้ยโดยเฉพาะคนแปลกหน้าคือเขาอึดอัดที่จะกินของที่เขาไม่รู้ว่ากระบวนการการทำมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็ลำบากใจว่าถ้าสมมติตัวเองไม่กินแบบสมมติวันเนี้ยวันที่14ไม่กินใช่ปะแล้วไปเจออีกทีวันที่16หรือ17ที่ต้องเข้ากะด้วยกันแล้วตัวฝ่ายหญิงถามว่าเป็นไงบ้างรสชาติเป็นยังไงแล้วเขาดันรีวิวไม่ได้ก็อึดอัดใจไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งคิดอยู่สุดท้ายก็ไม่ได้กินไปคืนนั้นจนหลังเลิกเรียนวันต่อมาเพื่อนของเคที่เป็นแก๊งผู้ชายด้วยกันก็มาเที่ยวที่บ้านเว้ยแล้วก็มีการคุยกันถึงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาว่าเฮ้ยเป็นไงวะมึงได้ของขวัญเปล่ามึงได้ช็อกโกแลตไหมอะไรเงี้ยจนไอ้เคก็ถึงจุดที่เพื่อนๆถามไอ้เคว่าได้วะกูได้มาหนึ่งอันได้มาจากสาวที่ทำงานพิเศษด้วยกันอะอะไรเงี้ยแต่กูไม่กล้ากินว่ะมึงกำลังเครียดเลยเนี่ยว่ากูเอาไงกับไอ้ขนมอันนี้ดีอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็โหทำเป็นแอคโอ้โหแบบแอะกะอวดแหละว่าแบบสาวให้แล้วแบบไม่กินอะไรเงี้ยมามาเดี๋ยวพวกกูกินเองมาเอามาดิใช่จริงเปล่าอะไรเงี้ยไอ้เคก็บอกดีขอบคุณมากมึงที่กินแทนเดี๋ยวกูไปหยิบมาให้เลยเว้ยแล้วมึงวิจารณ์รีวิวให้กูทีนะกูจะได้ไปตอบเขาได้อะไรเงี้ยตัวเคก็ไปหยิบห่อขนมตัวผู้หญิงให้มาเนาะเป็นห่อน่ารักเลยเว้ยก็ทำการแกะทีละมุมทีละมุมทีละมุมออกมาพอแกะออกมาปุ๊บปรากฏว่าเป็นขนมคล้ายๆพุดดิ้งคล้ายๆพานาคอตต้าเป็นขนมที่เป็นถ้วยแล้วเหมือนมีขนมแบบเนื้อมูสนุ่มๆแล้วมีซอสอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ย คือเขาลองมองแล้วว่ามันเป็นมูสนุ่มๆแล้วก็ข้างบนอ่ะเป็นแยมผลไม้คล้ายๆพวกราสเบอร์รี่พวกอะไรเงี้ยเป็นแบบผลไม้สีแดงหวานๆเปรี้ยวๆอ่ะคือเขาก็ดูแล้วว่ามันเป็นของที่เขาทำขึ้นมาด้วยตัวเองแน่นอนไม่ใช่ของซื้อร้านแน่ๆแล้วก็ดูดีดูสวยมากทุกคนก็ฮือฮากันใหญ่เลยโอ้ยน่ากินว่ะมึงกินได้จริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจังหวะนั้นเองเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่า กำลังจะกินอ่ะก็ได้กลิ่นแปลกๆเว้ยก็เลยเฮ้ยมึงได้กลิ่นอะไรแปลกๆปะก็ยื่นวนกันดมในวงทุกคนก็ได้กลิ่นแปลกๆจากไอ้สิ่งนี้นะไอ้ขนมอันเนี้ยแต่ระบุไม่ได้เว้ยว่ามันแปลกยังไงแต่รู้สึกกลิ่นที่ได้กลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นของของกินมันแปลกจนไม่เหมือนกลิ่นของกินทุกคนก็เลยลองเอาช้อนคนๆดูก็ไม่ได้เจอสิ่งแปลกปลอมอะไรในนี้นะก็เลยลองชิมไปคำหนึ่งงับรสก็แปลกแปลกแปลกบรรยายไม่ถูกทุกคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงว่ามันเสียแล้วว่ะแดกไม่ได้แล้วแหละเอาไปทิ้งเถอะหลังจากทุกคนกลับบ้านไปหลังจากกินกันเสร็จคนละคำคนละแง่แบบชิมดูแล้วมันน่าจะเสียไม่ได้ก็แยกย้ายกลับบ้านหมดสนุกละก็เป็นจังหวะที่น้องสาวของเคกลับบ้านนะพอดีตัวเคยังคงไม่ได้คำรีวิวจากเพื่อนเพราะว่าเพื่อนบอกว่าขนมมันเสียคือตัวเคไปพูดไม่ได้แน่นอนว่าขนมเสียเลยไม่ชิมเข้าใจปะมันจะทำให้ผู้หญิงเสียใจซะเปล่าหรือว่าทำไมถึงทิ้งไว้จนเสียล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปปรึกษาไปเล่าให้น้องสาวฟังเว้ยตัวน้องสาวก็สงสัยว่าเอ๊ะกลิ่นแปลกๆที่ว่าคือไงไหนลองเอามาดมหน่อยตัวน้องสาวก็ลองเอาช้อนตักขึ้นมาดมเว้ยแล้วก็ทำหน้าครุ่นคิดอยู่แป๊บหนึ่งสักพักเหมือนนึกอะไรออกหน้าน้องมันค่อยๆซีดเว้ยแล้วก็พูดว่าพี่น่าจะเป็นเลือดนะไอ้แดงๆเนี่ยไม่น่าใช่ราสเบอร์รี่หรอกตัวเคก็แบบเฮ้ยมันจะเป็นเลือดได้ไงดูยังไงก็เป็นแยมมันเนี่ยความเป็นแยมมันนึกเนื้อออกมาใช่ปะตัวน้องสาวก็เลยบอกว่าผู้ชายอ่ะอาจจะไม่รู้นะแต่เลือดประจำเดือนผู้หญิงอ่ะมันก็ลักษณะก็เลือดประมาณนี้แหละตัวเคฟังปุ๊บหน้าซีดเลยเว้ยแล้วก็แบบชิบหายละเพื่อนกูแดกไปแล้วด้วยแต่ตัวเคก็ทำการกำจัดทิ้งก่อนรีบล้างมือหยะแยงแหวะแล้วก็นั่งคิดว่าเอาไงดีวะไอ้เพื่อนที่กินไปแล้วบอกมันดีปะวะสุดท้ายตัดสินใจไม่บอกแล้วกันกลัวเพื่อนจะเสียใจซะเปล่าวันต่อมาตัวเคไปทำงานที่เดิมเวลาเดิมกะเดิมแต่คราวนี้ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นละจนผ่านไป3วัน4วัน5วันเป็นสัปดาห์ก็ไม่เจอกันเลยเว้ยคือแม้เป็นวันที่กะตรงกันนะดูตารางแล้วกะตรงกันแน่นอนวันแรกยังไงก็เจอ ตัวผู้หญิงก็ไม่มาเว้ยตัวเคสงสัยก็เลยถามผู้จัดการดูก็ได้ข่าวว่าตัวผู้หญิงคนนั้นนะ ไปแต่งงานเร่งด่วนก็ได้ทำการขอลาออกแล้วแต่ตัวผู้จัดการยังไม่ได้แก้ตารางกะเวลาเฉยๆสุดท้ายปริศนาขนมนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งตัวเคใกล้เรียนจบละมันเป็นวันหนึ่งหลังเลิกเรียนแล้วกันตัวเคเห็นผู้หญิงคนนั้นเว้ยมายืนรอหน้าโรงเรียนตัวเคตกใจมากนึกออกไหมผู้หญิงที่เอาอย่างนั้นมาใส่ในขนมอ่ะมันเวียดมันน่าขนลุกอ่ะไม่อยากเจอหน้าเว้ยพยายามหลบหนีแต่ว่ายิ่งหนีเท่าไหร่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงมาดักเจอหน้าโรงเรียนเรื่อยๆเรื่อยๆวันต่อมาก็ไปดักรอหน้าบ้านวันต่อมาไปดักรอหน้าโรงเรียนอีกไปดักรอหน้าซูเปอร์บ้างเคเลยแบบว่าเชื่อมันกลับมาที่เมืองนี้แล้ววะเอาไงดีวะจะหลบหนีต่อไปอย่างนี้ตลอดไปก็คงไม่ได้ต้องคอยใช้ชีวิตหวาดระแวงอย่างเงี้ยจนไม่โอเคอ่ะแต่พอเวลาผ่านไปพักหนึ่งตัวผู้หญิงก็หายไปอีกตัวเคก็ คงย้ายกลับไปอยู่เมืองอื่นแล้วมั้งก็คงแค่แวะมาเก็บของมาอะไรอย่างนี้ละมั้งจนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงเคเรียนจบและตัวเคกำลังจะเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในเมืองเกิดแล้วระหว่างที่เคย้ายไปอยู่ที่เมืองที่เคไปเรียนมหาลัยนะ มันมีวันหนึ่งที่บังเอิญเจอกับผู้หญิงคนนั้นอะในเมืองเว้ยแบบไม่ทันตั้งตัวเลยแบบเดินเดินอยู่ผู้หญิงคนนั้นก็เดินปรี่เข้ามาทักทายเคเลยเว้ยเคก็เวอร์เวอร์ชิบหายละหนีไม่ได้ละอะโอเคแล้วเดินยิ้มล่าเข้ามาคุยเลยตัวเคก็ทักทายอ่ะสวัสดีครับอ่ะครับครับกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นคุยกับเคแบบร่าเริงเลยเว้ย happy แตกต่างจากคนเดิมที่เธอเคยเป็นอะเป็นอีกคนนึงเลยอะทรงผมก็เปลี่ยนเริ่มมีการแต่งหน้าสดใสเริ่มแบบเป็นอีกคนนึงเลยอะตัวเคก็เลยถามว่าเป็นยังไงมั่งเปลี่ยนไปนะอะไรเงี้ยตัวผู้หญิงก็เลยได้เล่าให้ฟังเว้ยว่าหลังจากแต่งงานแล้วก็ออกจากเมืองนี้ไปอะเธอมีความสุขมากเธอ happy กับชีวิตหลังแต่งงานมากๆเลยพ่อแม่สามีก็ใจดีตัวสามีเธอเองก็ดีมากๆอะไรเงี้ยตัวเคฟังก็แบบเอ้ยดีใจด้วยนะยินดีด้วยยินดีด้วยจริงๆอะไรเงี้ยตัวเธอก็เล่าต่อว่าคือจริงๆวันเนี้ยที่มากลับมาเมืองเนี้ยตั้งใจมาหาเพื่อนไม่ได้กลับบ้านเกิดมานานอะไรเงี้ยก็เลยแบบมาเดินเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยขอโทษนะที่ตอนนั้นแบบลาออกไปแบบไม่ได้ล่ำได้ลาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นน่ะมันเป็นจังหวะที่พ่อแม่ของสามีเขาอาการไม่ดีก็เลยต้องรีบแต่งงานรีบย้ายไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูแลเขาอะเนาะแบบเมาๆนิดนึงเนี่ยตัวเคเลยถามต่อว่าอะไรคือการไม่ได้ล่ำลาอะไรคือการต้องไปอยู่กับพ่อแม่สามีมึงยังกลับมาอยู่เลยไม่ใช่หรอมึงมาดักรอกูหน้าโรงเรียนกูเคยเจอนะเว้ยอะไรเงี้ยคือเครู้สึกไม่สบายใจเนาะอยากจะเคลียร์ให้มันจบเนี่ยก็เลยบอกว่าเนี่ยมึงเคยกลับมาไม่ใช่หรอกูเคยเจอมึงหน้าโรงเรียนด้วยซ้ำมาดักรอกูอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้พูดไม่ดีนะหมายถึงก็คุยกันปกติตัวผู้หญิงทำหน้างงแบบฮะไม่นะตั้งแต่ลาออกจากซูเปอร์ไปแล้วอะไม่เคยกลับมาเลยเว้ยไม่เคยกลับมาที่เมืองนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวคือไปอยู่กับพ่อแม่สามีแบบยาวๆเลยดูแลยาวๆเลยไอ้เคเวอร์เลยเว้ยว่าเอ้าแล้วผู้หญิงที่มาดักรอกูแต่งตัวเหมือนมึงแล้วที่เจอใครอะคนนั้นคือใครอะและไอ้ที่ว่าลาออกจากซูเปอร์อะคือลาออกครั้งไหนครั้งล่าสุดที่ให้ขนมหรือตั้งแต่ครั้งแรกที่บอกต้องไปแต่งงาน จบ เข้าใจปะคือสุดท้ายเธอไปแต่งงานจริงๆเว้ยเหมือนครั้งแรกที่เธอบอกกับเคว่าเธอต้องลาไปแต่งงานและที่ผ่านมาหลังจากนั้นคือใครวะนึกออกปะคือใครวะแบบงงก็คือง่ายๆว่าในเรื่องนี้ทั้งหมดอะตัวผู้หญิงจะเหมือนชอบเคมากๆใช่ไหมแล้วมันมีครั้งหนึ่งที่บอกว่าตัวผู้หญิงต้องไปแต่งงานแล้วนะจะไม่ได้มาทำงานแล้วนะแล้วหลังจากนั้นอะตัวผู้หญิงคงมาทำงานอยู่แต่มาทำงานแถมมาแต่งเรื่องใหม่อีกว่าต้องไปทำงานบริษัทเพื่อนบริษัทอะไรงี้แล้วก็มาแต่งเรื่องเพิ่มอีกว่าต้องลาออกแล้วต้องไปนั่นไปนี่ไปนู่นจนถึงกระทั่งทำขนมให้วันวาเลนไทน์แล้วตัวผู้หญิงถึงหายไปคือทีเนี้ยที่ผู้หญิงบอกว่าลาออกจากซูเปอร์ลาออกครั้งไหนครั้งล่าสุดที่ทำขนมให้หรือครั้งแรกที่ตัวผู้หญิงบอกว่าต้องไปแต่งงานแล้วถ้าเป็นครั้งแรกที่บอกต้องไปแต่งงานแล้วอะหลังจากนั้นที่ตัวเคเจอผู้หญิงคือใคร